รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับสู่รายการ The Symptom เกมหมอยอดนักสืบครับ เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับความลึกลับของร่างกายของมนุษย์ กับสิ่งที่ทีมคุณหมอจะต้องมาร่วมกันสืบค้นโรคให้ได้นะครับ ย้ำกับท่านผู้ชมนะครับว่าเรามีระบบที่ให้ท่านผู้ชมสามารถแสดงความคิดเห็นในรายการของเราได้สดๆนะครับ ส่ง SMS มาที่ 4111994 นะครับ การส่งครั้งละ 6 บาทนะครับ ก็สามารถแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันในรายการของเราได้นะครับ และวันนี้ทีมที่จะมาทำการสืบค้นโรคปริศนาของเราก็คือทีม The Lesion ครับ
ทีม The Lesion ประกอบด้วย ธีรพัฒน์ศรีตะวัน นักศึกษาแพทย์ชั้นปีที่ 6 คุณหมอผู้ทำคะแนนอันดับหนึ่งของคณะแพทยศาสตร์ ในการสอบของศูนย์ประเมินและรับรองความรู้ความสามารถในการประกอบวิชาชีพเวชกรรม ณัฐการ ล้อนพรัตน์นักศึกษาแพทย์ชั้นปีที่ 6 คุณหมอผู้ผ่านการอบรมโครงการเคมีโอลิมปิกวิชาการระดับประเทศ และรางวัลผลการเรียนดีเด่นของคณะแพทยศาสตร์ 2 ปีซ้อน วาริศเตียวตระกูล นักศึกษาแพทย์ชั้นปีที่ 5 ผู้เข้าอบรมโครงการโอลิมปิกวิชาการ สาขาชีววิทยา ประธานชมรมวอลเลย์บอลของมหาวิทยาลัย
สวัสดีครับคุณหมอทั้ง 3 ท่านครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แล้วก็มาถึงช่วงศัพท์ทางการแพทย์วันละคำจากชื่อทีม <laughs> The Lesion แปลว่าอะไรครับ
The lesion แปลว่ารอยโรคค่ะ หรือว่าความผิดปกติของโรคที่เราจะค้นหากันในวันนี้
เป็นนักศึกษาชั้นปีไหนกันบ้างครับ หมอธีรพัฒน์ปีไหนฮะ
ปี 6 ครับ
ปี 6 ปีสุดท้ายแล้วใช่ไหมครับ หมอณัฐการละฮะ
ปี 6 เหมือนกันค่ะ
ปี 6 เหมือนกัน หมอวาริศปีไหนครับ
ปี 5ครับ
ปี 5 นะครับ และเช่นเคยนะครับสำหรับทีม The Lesion นะครับ ถ้าหากสามารถวินิจฉัยโรคได้ถูกต้อง ค่าคะแนนของ DRG ยังอยู่ครบถ้วนก็จะได้ทุนการศึกษาไป
DRG
30,000 บาท และจะได้สิทธิ์จากมูลนิธิ One Love Changes One Life 1 น้ำใจเพื่อ 1 ชีวิตใหม่ ให้ท่านเลือกมูลนิธิที่จะได้รับทุนไป 100,000 บาท ถ้าหากตอบถูกแต่ค่า DRG เกิน
เกิน
ก็จะเหลือ 20,000 และมูลนิธิจะมอบ 50,000 และสุดท้ายถ้าตอบผิดซึ่งไม่อยากให้เกิดเลย
เป็นรางวัลที่สอง
ก็จะได้ 10,000 นะครับ พร้อมไหมครับ พร้อมนะครับ เชิญทั้ง 3 ท่านที่ห้องปฏิบัติการครับ ประวัติผู้ป่วยนะครับ ผู้ป่วยเป็นชายไทยคู่อายุ 59 ปี อาการสำคัญมึนงงสับสนมา 1 ชั่วโมง ประวัติปัจจุบันเมื่อ 1 ชั่วโมงก่อนไปรับประทานอาหารเย็นนอกบ้านกับพนักงาน และมีอาการสับสนมึนงงพูดไม่รู้เรื่อง ไม่เคยเจ็บป่วยหรือมีไข้ในระยะ 3 เดือนที่ผ่านมา ไม่เคยฉีดยาใด ๆ ในระยะ 3 เดือนที่ผ่านมา ประวัติในอดีตเป็นโรคความดันเลือดสูง ไขมันในเลือดสูงเบาหวาน รักษากับแพทย์ด้วยการกินยามาตลอด ประวัติครอบครัวบิดามารดาเสียชีวิตแล้วทั้งคู่ บิดาเสียชีวิตจากมะเร็งปอด มารดาเบาหวาน เสียชีวิตด้วยโรคชรา ประวัติทางสังคมอาชีพเป็นเจ้าของโรงงานทำเสาเข็ม สูบบุหรี่วันละ 1 ซองมามากกว่า 30 ปี ดื่มแอลกอฮอล์บ้างครั้งคราว
ผลการตรวจร่างกาย สัญญาณชีพความดัน 135 85 ชีพจร 60 หายใจ 16 อุณหภูมิ 36.8 สภาพทั่วไปรู้ตัวดี ตอบคำถามได้ แต่ไม่ตรงประเด็น ไม่ซีด ไม่เหลือง ไม่หอบเหนื่อย น้ำหนัก 72 กิโลกรัม สูง 165 เซนติเมตร ดัชนีมวลกาย 24.9 ตรวจตาหูคอจมูกคอไม่แดง กลืนได้ปกติ ตรวจทรวงอกฟังเสียงหายใจได้ปกติ ไม่มีเสียงคลืดคลาด ไม่มีเสียงวิส ตรวจหัวใจเสียง S1 S2 เป็นปกติ ไม่มีเสียง murmur ตรวจท้อง ท้องนุ่ม ไม่อืด กดทั่วท้องไม่เจ็บ คลำไม่พบก้อนผิดปกติในท้อง ฟังเสียงลำไส้ได้เป็นปกติ แขนขาทั้งสองข้าง มืออุ่น เท้าอุ่น ไม่ซีด ไม่เขียว คลำชีพจร ปลายแขนปลายขาทั้งสองข้างได้ปกติ
10 นาทีเริ่มครับ
มึนงงสับสนเป็นโรคเบาหวานไขมันในเลือดสูง
เป็นโรค
บิดามะเร็งปอด มารดาเป็น DM แล้วก็ สังคมเนี่ย โรงงานทำเสาเข็ม แล้วก็สูบบุหรี่วันละซอง
ทำงานโรงงานเสาเข็ม
เสาเข็ม
โอ้ท่านผู้ชมครับทีมนี้เขาทำงานเร็วมากนะฮะแล้วก็มีการบริหารกันมาอย่างดี แบ่งหน้าที่กันปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ แป๊บเดียวเขาก็เอาปัญหาสำคัญที่จะไปสืบค้นมาได้แล้ว5อย่าง มาดูว่าเขาเรียงอะไรไว้นะฮะ อันที่1เขาเลือกอาการมึนงงสับสนเป็นปัญหาอันดับ1อันที่2การที่มีโรคร่วมอย่างเช่นความดันไขมันเบาหวาน เป็นอันดับ2อันที่3เขาเลือกเอาประวัติครอบครัวที่เป็นมะเร็งปอดมาเป็นปัญหาอันดับ3อันที่4เขาเลือกเอาอาชีพนะฮะอาชีพที่ทำงานกับเสาเข็ม คอนกรีต ฝุ่นผงเนี่ยเป็นอันดับ4และอันที่5เขาเลือกเอาการที่สูบบุหรี่มา30 ปีที่ขึ้นมาเป็นปัญหาอันดับ5แล้วเขาก็คงจะ สืบค้นจากทั้ง5ปัญหาเนี่ยไป
ตอบไม่ตรงประเด็น
ตอบไม่ตรงคำถาม
ทีม The Legion วางแผนการสืบค้นโรคอย่างมีระบบ
คอไม่แดงหายใจปกติคืบคลานไม่มี
เพื่อให้การสืบค้นหาโรคนั้นเป็นไปได้อย่างรวดเร็ว
อย่างมี เออ
ช่วงหน้าครับเรามาดูกันต่อว่าการสืบค้นจะเป็นอย่างไร
ไม่ตรงประเด็น
ใน The Symptom เกมหมอยอดนักสืบ